ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม กสิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของยายนงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ เลขว่าเขา เอฟ ซี ก็ยังถามหาอยู่ ย่ามมันเข่ากับเข่าสามงวดติดก็มีแล้วพี่น้องเนาะของยายนงนะ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกแปด หลังรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะสองทุ่มครึ่ง เบิ่งมือมันสุกเลขมันออกเจ็ดเก้าเลขล่างออกหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ ของยายโน่งบ่เข้าดอกพี่น้อง มีแต่ มีแต่ศูนย์หกเลขออกหนึ่งหกของเพิ่นมีแต่ศูนย์หกเด้อพี่น้องเนาะ หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายเลขมีเขาไม่หลุดทุกอาจารย์นั่นล่ะ ของยายโน่งย่ามเข่าก็คือเข่าสามงวดสี่งวดก็มี พี่น้องเฮาก็จะว่ากัน ย่ามของเพิ่นเข่ามันก็เข่าอยู่ งวดนี้เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางดอกพี่น้อง งวดนี้ก็ได้ บ่หลายคู่ดอกเพิ่นบ่ได้เขียนใส่กระดาษมาคือเก่า เพิ่นพิมพ์เอาบาดนี้ เพิ่นพิมพ์มาเลย เพิ่นบ่ได้เขียนใส่กระดาษคือเก่าแล้ว มาเบิ่งกันพี่น้อง เป็นแต่เสียดายเนาะ ให้ศูนย์หกออกหนึ่งหก ขนแตกโพโลด เลขหน่อยๆคู่ บ่มีตัวกันตัวรองเลย แล้วก็บ่มีตัวเน้นพร้อมตัวนี้เพราะว่าเพิ่นพิมพ์เอาบ่คือกับเขียนเนาะ คันเขียนเอาเพิ่นยังขีดเส้นใต้ให้อยู่อันนี้บ่มี วันจันทร์ จันทร์ที่หนึ่ง ลาวเด้อพี่น้องเด้อลาวเด้อลาวเด้อ ลาวพัฒนา พี่น้องฟังพุ่นก็อย่าว่าเว้าย้ำเด้อ อันนี้เลขลาว คันซื้อของเพิ่นอีหลีก็อหย่างสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ลาวพัฒนา พี่น้องเฮาบ่ว่าหรอกเนาะ เว้าย้ำก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นแนวทาง ปีที่แล้วเดือนสามพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเที่ยวขี่ขามไปเนี่ยก็บ่ได้ คนก็มาอุบาทอุเบียใส่พี่น้องว่าสิไปว่างานงานถาด งานถาดพนม ไปยืมตากแดด ปล่อยให้ไปทีละสามสิบคนปล่อยไปลงเรือทีละสามสิบคนบ่ ทีละสิบคนแน่ ยี่สิบคนแน่เนาะพี่น้องปล่อยลงไป ให้ไปยืนตากแดดห่มก็บ่มีบัดนี้ โอ้ย เอาไปเอามาฮอดบ่ได้ไป เอาตั๋วไปคืนใครอยู่เขาคืนให้พี่น้องเขาจำเขาจำได้ ให้คนซื้อไปคืนเขาก็คืนให้อยู่ คืนให้คู่บาทละพี่น้อง มันไปว่าไรเนาะสิปล่อยกันตากแดดยืนตากแดด ปล่อยเทละสิบเทละเศร้าคนปล่อยลงไปก็เลย เที่ยวงานทาส คนก็อุบาทอุเบีย เอาอันนี้คือเล่าเด้อพี่น้องพี่น้องอย่าว่าเว้านอกเรื่องเด้อ เว้าสู่ฟัง เจ็ดกับเก้าบ่มีตัวเน้น เพราะว่าเพิ่นพิมพ์มาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ่คืออันเพิ่นอันเขียนใส่กระดาษดิ เพิ่นเขียนใส่กระดาษเพิ่นยังว่าขีดเส้นใต้ให้อยู่ตัวเน้น อันนี้เพิ่นบ่เฮ็ด ตามเพิ่นน่ะพี่น้อง จังใดก็จังซั่นน่ะ เก้าสอง เอาตัวใหญ่ๆเห็นปะให้ตัวใหญ่ๆได้ปนอิ่มเลยนี่ เก้าสอง เลขวินก็บ่มีบัดนี้ เก้าห้า มือนี่คือเป็นสีร้อนๆเนาะ ฟังเสียงพัดลมดังวุ่นๆอยู่ มื้อวานนี่หนาวมื้อมื้อมื้อนี้บัดร้อน พี่น้องเฮาก็ ดูแลสุขภาพนำแน่ล่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน อันนี้ร้อนอยู่นี่ฟังเสียงพัดลมดังวุ่นๆอยู่นี่ เก้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกคู่บนล่าง หกคู่บนล่างไม่มีตัวเน้นไม่มีตัวกันไม่มีตัวรอง วันจันทร์ที่หนึ่งธันวาสองห้าหกแปดลาวยายนง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า เก้าสองเก้าห้าเก้าหก เก้าแปดเจ็ดสองเจ็ดสาม บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ เพิ่นบ่ได้เขียนมาคือคุเทียพี่น้อง เพิ่นพิมพ์มาเอานี่เห็นบ่ มีรูปเพิ่นพร้อมนี่เห็นบ่ยายนงนี่ มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมนี่เห็นบ่ ลาววันที่หนึ่งนี่ เอาเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดเดือนสิบเอ็ดบ่แม่นเด้อพี่น้องมันต้องไปเดือนสิบสอง บ่เป็นหยัง ก็มีวันที่บอกอยู่วันที่หนึ่งนี่ลาวหนึ่งนี่ เห็นบ่ยายนงนี่นี่ล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ถือมือคือเรา เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ คันมักก็จังจัดบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณยายนงหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้เขาเนาะพี่น้องเฮาหกคู่หกหางนี่บนล่างไปกลับนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม